รสนิยมในการสวมใส่ไข่มุกนะคะของประเทศไทยของบ้านเรานะคะ แล้วก็ตลาด international เนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะคะ บ้านเราเนี่ยนะคะอมอิ่มก็มีสองกลุ่มนะ กลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ กลุ่มออกงานวัยทำงานถึงวัยผู้ใหญ่เนี่ยจะนิยมสวมใส่นะคะ ไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ ดีไซน์ที่สวยงามนะคะ เน้นเสริมบารมีออกงานนะคะ เสริมออร่านะคะ จะเป็นกลุ่มใหญ่ของ PAKASIA เราเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็คือเน้นไซส์นะคะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มน้องๆ กลุ่มวัยรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ที่นิยมสไตล์มินิมอล เดี๋ยวนี้เด็กๆวัยรุ่นเขาก็มาใส่ไข่มุกกันนะคะ จะนิยมดีไซน์แบบเล็กๆน้อยแต่มากนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ และ taste นะคะ รสนิยมของลูกค้าต่างประเทศ อันนี้พูดถึงเอเชียก่อนเลย อย่างเช่นจีนและญี่ปุ่นนะคะ จีนและญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นวัตถุดิบนะคะ ไม่ต้องใหญ่แต่ขอให้กริบขอให้กลมเน้น perfect นะคะ ราคามูลค่าเนี่ยกลุ่มที่อิมจับอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยจะเป็นกลุ่ม high-end กลุ่มที่ราคาสูงแต่สู้นะคะ เพราะเน้นคุณภาพเน้นแบบความสวยงามความ rare นะคะ และจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มยุโรปนะคะ กลุ่มยุโรปเนี่ยจะนิยมนะคะไข่มุกที่มีอัตลักษณ์นะคะ เป็นของตัวเองที่มีความเป็น unique อย่างเช่นไข่มุกบารอกนะคะทำราคาได้เยอะแล้วก็ขายดีในตลาดต่างประเทศนะคะ ในตลาดสไตล์ยุโรปนะคะ ตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาจะเน้นดีไซน์เรียบๆอาจจะเกี่ยวข้องกับงาน service ด้วย เพราะบ้านเขางาน service แพงมากนะคะสำหรับคนที่เน้นดีไซน์หรูหราเนี่ยเขาจะนิยมนะคะเป็นการสวมใส่พลอยหรือเพชร แต่ถ้าเป็นไข่มุกอ่ะเขาจะเน้นเรียบๆนะคะ เน้นสไตล์ที่แบบว่าไม่ต้องมี service เยอะนะคะ งานของ PAKASIA ก็ส่งขายต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ อันนี้คือพูดถึงองค์รวมนะ เพราะแต่ละคนก็มีความชอบที่แตกต่างกัน อันนี้พูดถึงแบบกว้างๆไว้ก่อนนะคะ